มาแล้วกับ Zeekr 7X หรือ 7X ที่บูธของทาง Zeekr ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจีและช่องอาจี New Car Family ค่ะ ช่องอาจี New Car Family พาทุกท่านมาอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 ที่เมืองทองธานีค่ะ และคันที่จะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ ก็คือตัว Zeekr 7X หรือว่า 7X คันนี้ค่ะ เขาบอกว่ามีให้เลือกถึง 2 รุ่นค่ะ ในรุ่นที่เป็น Single Motor และก็ Dual Motor คือมอเตอร์ 2 ตัวกับมอเตอร์เดียวนั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ราคาค่ะอยู่ที่ประมาณการมา1,800,000 กว่าบาทค่ะ คันนี้ถ้าเป็นในตัวของตัวมอเตอร์คู่ค่ะ พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 600 กว่าแรงม้านะ หรือว่าระยะทางต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งค่ะ ตามมาตรฐาน CLTC เขาบอกไว้ว่าประมาณ 700 กว่าด้วย ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งค่ะ0ถึง100 ภายใน 3.8 วินาทีค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถกันว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยเด่นๆเลยสัญลักษณ์เลยก็คือตัวป้ายติดด้านหน้าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น 7X หรือว่า 7X ค่ะ ที่เราจะเห็นก็คือสัญลักษณ์ของทาง Zeekr แล้วก็บริเวณด้านบนตรงนี้ค่ะ ที่เวลาเราวางมือลงไปเนี่ยจะเป็นอะคริลิกใสใช่ไหมหรือว่าตัวครอบที่เป็นใสๆแล้วก็มีการตกแต่งด้านในที่เป็นลวดลายแบบตารางค่ะ แล้วก็ที่เด่นเลยก็คือไฟด้านหน้าของเขาค่ะ มีตัวคาดบริเวณไฟ daytime ตรงด้านนี้ด้วยนะ นี่ที่เป็นแบบรูปแบบ LED ค่ะ แล้วก็ตัวไฟบริเวณด้านหน้าค่ะ จะไม่เหมือนใครเลย เพราะว่าจะเจอก็มาไม่ว่าจะเป็นตัวไฟที่เป็น LED แนวยาว หรือว่าไฟ LED ที่เป็นโปรเจคเตอร์แต่เนี่ยทำออกมาเป็นเหมือนเม็ดเล็กๆค่ะ ที่เป็นรูปแบบของไฟ LED เข้ามา แล้วก็ทางฝั่งของด้านหน้าค่ะ ที่อาจีเห็นเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีตัวกล้อง 360 องศานะ มีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหน้าให้เราได้ใช้งาน แล้วก็ทางฝั่งของบริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะมีเหมือนตัวช่องรับลมค่ะนี่บริเวณด้านล่างขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็จากที่สังเกตเห็นน่ะบริเวณของตัว เขาเรียกว่ารังผึ้งด้านในที่รับลมน่ะห่างกับตัวบริเวณกันชนด้านหน้าค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนระบบความปลอดภัยของเขาหรือเปล่าเอ่ยทำออกว่าวางตำแหน่งให้ถือว่าดีอย่างนี้เลยค่ะ มาที่ฝั่งของเดินฝั่งนี้กันดีกว่าเนาะนี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ที่เราจะพาทุกคนมาดูก็คือในรุ่นนี้เขายังมีทางฝั่งของไฟแบบนี้สวยและด้านนี้นี่ค่ะ ตัวคาลิเปอร์เบรกค่ะเขาก็มีมาให้ด้วย แล้วก็มีตัวฟอนต์ของคาลิเปอร์เบรกที่เป็น Zeekr ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นคาลิเปอร์เบรกสีส้มนะ ตัวยางที่ให้มาหูให้มาสเปคใหญ่มาก 21 นิ้วค่ะ 265/40 R21 เป็นยาง Continental ด้วย ก็ถือว่าสวยเลย แต่ที่สวยก็คือบริเวณคิ้วล้อด้านนี้ค่ะ เราจะมองไม่เห็นจากฝั่งด้านในแล้วเราต้องส่องผ่านลอดเข้าไปใต้ท้องค่ะ เพื่อที่เราจะเห็นตัวโช้คอัพหรือว่าตัวปีกนกด้านข้างที่เห็นไหมมันจะใหญ่ๆหน่อยนี่มันจะใหญ่ๆหน่อยก็ถือว่าน่าดูเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูสเปคกันอีกครั้งหนึ่งด้วย แล้วก็มีทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีบริเวณของตัวกล้องจากทางฝั่งด้านข้างมา มีการตกแต่งบริเวณด้านข้างที่เป็นสีดำเงาด้วย แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ ทุกคนจะดูสังเกตได้ไหมกล้องหน้ารถ 360 องศา กล้องข้าง และกล้องมี 2 ตำแหน่งตรงด้านนี้ด้วย มีไฟเลี้ยวบริเวณด้านบนของตัวกล้องค่ะ แล้วก็แยกกันกับตัวกระจกมองข้างเลย ตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำเงา ตัวถังรถจะเป็นสีขาว แต่ที่เราจะเห็นก็คือเขาจะไม่มีขอบตรงบริเวณด้านนี้เลย เขาจะมีแบบ จับเข้ามาก็จะเจอกระจกเลย แล้วก็มีระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนให้ด้วย นี่ก็จะมีระบบความปลอดภัยให้ค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูด้านข้างของตัวรถเราจะให้ดูด้านนี้ ตรงฝั่งด้านนี้จะมีตัวเหมือนตัวกล้อง ADAS บริเวณด้านหน้าค่ะ ตรงด้านนี้น่าจะมีระบบไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ป้องกันการชนด้านหน้าต่างๆ น่าจะมีมาให้นี่ดูจากฝั่งด้านบนนะ มาต่อกันเรื่อยๆเลยค่ะ จากฝั่งของด้านข้างกันบ้าง จะบอกว่าคันนี้คนดูเยอะมากๆเลยค่ะ ฝั่งนี้เห็นไหมประตูเปิด นี่ด้านนี้ก็จะมีตัวชายที่เป็นสีดำค่ะ สีดำเงา บริเวณตรงนี้ค่ะ เวลาเปิดปิดการใช้งาน ตัวนี้ แค่สอดมือเข้าไปก็จะทำการปลดล็อกตัวรถให้เราทันทีเลย ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน มีสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless มาให้ มากันต่อเรื่อยๆเลยค่ะ จากฝั่งด้านท้ายของตัวรถกันบ้าง นี่จะให้ดูตรงนี้ สอดมือเข้าไปแค่นี้ ประตูดันเปิดออกมาให้แล้วค่ะ แล้วเราก็สามารถปรับดันปิดไปได้แบบนี้เลย กระจกลงให้เราด้วยค่ะ แล้วเวลากระจกขึ้น เราปิดเข้าไปค่ะ แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญ นี่กระจกไร้ขอบ นี่ค่ะ กระจกแบบแนวสปอร์ตมาเลย ไร้ขอบตรงนี้จะไม่มีขอบ ขวางอะไรเราใดๆทั้งสิ้นเลย เปิดออกมาก็สวยเลยค่ะ แล้วก็ดันฟึบ ขึ้นมาได้เลย นี่ปิดแบบเก็บแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ที่เราจะเห็นหลังคาด้านบนเป็นสีดำและมีราวหลังคาด้านบนค่ะ ตรงนี้ที่เป็นสีดำเงาด้วย อันนี้สวยนะ มิติด้านข้างค่ะ ก็จะมีการโค้งมนนิดนึง แล้วก็จะมีการเล่นเส้นบริเวณมิติด้านข้างค่ะ มาที่ด้านหลังกันค่ะ ฝั่งด้านหลังตรงนี้เราจะเห็นตัวคิ้วตรงหน้านี้ค่ะ ตัวคิ้วจริงๆอ่ะคิ้วมันจะอยู่ด้านนี้เนาะจะเขาเรียกว่าเป็นโป่ง ของบริเวณของตัวท้ายรถตรงนี้เขาจะไม่ได้โป่งยื่นออกมา แต่จะเป็นการเว้าลงไปค่ะ เพิ่มมิติของด้านข้างตัวรถด้วย แล้วก็จะมีชายบริเวณด้านของตัวล้อที่เป็นสีดำตัวนี้จะเป็นสีดำเงา ด้านหน้าให้มาเป็นคาลิเปอร์เบรก ด้านหลังให้มาเป็นดิสเบรกด้วย แล้วก็เป็นสีส้มแบบนี้ค่ะ สเปคยางด้านหลัง 265/40 R21 ค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ฝั่งด้านหลังนี่ ทางฝั่งด้านหลังตรงนี้ มันจะเป็นการ slope ลงของบริเวณหลังคาลงมาค่ะ ตัว ด้านหลังด้านท้ายตรงนี้ค่ะ ตัวปีกนะ ตรงนี้จะมีตัวไฟเบรกยาวๆค่ะ เป็นแบบ LED โอ้ยาวมากทุกคนยาวฟืดมาถึงด้านนี้เลย แล้วก็ส่องด้านในค่ะ ตัวนี้มีตัวก้านปัดน้ำฝนให้ด้วยนะ มีก้านปัดน้ำฝนนี่อาจิวางมืออยู่ตรงนี้ เราสังเกตได้เลย แล้วก็จะมีตัวไล่ฝ้า มีสัญลักษณ์ของ Zeekr ด้านหลังค่ะ มีตัวกล้องด้านหลัง แล้วก็ จุดหนึ่ง เห็นไหมมีกล้อง 2 จุด นี่มีเพิ่มอีก 2 จุด มีตัวเปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดกระบะ หรือว่าตัวเปิดฝาด้านท้ายค่ะ ด้านหลังของห้องสัมภาระท้าย มีตัวฟอนต์ของ 7X มาด้วย ตัวคาดเป็นแบบ LED เลย เดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นไปด้านบนกัน ก่อนที่จะไปจะให้ดูบริเวณของตัวระบบเซ็นเซอร์ด้านหลัง ตัวนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน ด้านหน้าก็มี ด้านหลังก็มีมาให้ เปิดฟึบขึ้นมาค่ะ ทางด้านนี้ นี่ จะบอกว่าสวยเหมือนกันนะ ไฟส่องสว่างด้านท้ายค่ะ เข้ามาด้านหลังตรงนี้ แล้วก็เข้ามานั่งได้เลย รองรับน้ำหนักได้ดีด้วยผมแม้ว่าข้างล่างจะมีตัว trunk เก็บของด้านใน ฝั่งด้านนี้ค่ะ ทุกคนที่เห็นก็จะมีตัวเกี่ยวที่เป็นตัวเกี่ยว 3 กิโลแม็กจุได้เต็มที่เลย มีให้กดขึ้นกดลงด้วยนะ สามารถปรับลงได้ ปรับขึ้นได้ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น power outlet charge ค่ะ มีไฟส่องสว่างให้ แล้วก็ที่เราจะให้ดูก็คืออันนี้เขาจะทำออกมาเป็น 2 ตอน 2 ตอนในที่นี้ก็คือเวลาเราเปิดอันนี้ขึ้นมา เราจะมีตัวบริเวณช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้ค่ะ มีตัวสายปลั๊ก ตัวชาร์จให้ แล้วก็ถ้าเราดึงออกมา เราจะเห็นตัวสลักด้านนี้ นี่ดึงขึ้นมา นี่ค่ะ เราก็จะมีตัวช่องบริเวณช่องเก็บของด้านหลังตรงนี้ด้วย สามารถดันออกได้ เก็บของได้ดันออกได้ อยู่ที่ว่าเราอยากจะเก็บอะไรไว้ค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ก็คือด้านในค่ะ เพราะว่าภายในห้องโดยสารเนี่ย จากที่อาจิไปดูมาแล้วนะ เบาะของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ แถวที่2เนี่ยสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ค่ะ แต่ตอนนี้มีคนนั่งอยู่ด้านในถึง 2 ท่านเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรับชมด้านในกันค่ะ